เรากำลังส่งรหัสภูมิปัญญาผ่านข้อความนี้ ทักทาย พวกเราคือสภาอาร์คทูเรียน เรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับทุกท่าน เรามีอิทธิพลต่อพวกคุณน้อยกว่าสิ่งที่อยู่ในตัวคุณมาก เราเป็นเพียงหนึ่งเสียงในคราวเดียวจากมิติเดียว สิ่งที่อยู่ภายในตัวคุณนั้นมีหลายมิติและกินเวลานานนับพันชั่วอายุคน สิ่งที่อยู่ภายในตัวคุณมีอิทธิพลมากขึ้นเพราะประสบการณ์ทั้งหมดที่คุณสะสมมา ในวัฏจักรแห่งการเกิดใหม่ที่คุณเป็นอยู่ หากเรามีเป้าหมายเดียวโดยรวมที่กว้างไกลสำหรับการติดต่อกับพวกคุณทุกคน นั่นคือเพื่อให้คุณสัมผัสกับความไม่มีที่สิ้นสุด และนิรันดร์ที่อยู่ในตัวคุณ เรารู้ว่าคุณมีพลังมากเกินกว่าที่คุณจะรับรู้ได้ด้วยจิตใจทางกายภาพของคุณ ดังนั้นเราจึงไม่เพียงแค่พยายามโน้มน้าวให้คุณเห็นความสำคัญของการเข้าไปข้างในตัวของคุณเท่านั้น แต่เรายังกระตุ้นคุณผ่านพลังงานที่เราส่งผ่านช่องทางนี้ ตอนนี้เรากำลังส่งรหัสให้คุณ ซึ่งผ่านความคิดของคุณ และความสามารถของพวกเขา ในการเข้าใจรหัสเหล่านั้น แต่ปัญญาภายในที่คุณมีจะถูกปลดล็อกเพราะความตั้งใจของคุณที่จะนั่งอยู่ในพลังงานของการส่งสัญญาณนี้ในตอนนี้เป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับคุณที่จะต้องตระหนักว่าคุณเป็นครูและผู้ชี้แนะที่ดีที่สุดของคุณเอง เราและคนอื่นๆ เช่นเรามาที่นี่เพื่อมาเตือนคุณถึงความจริงสูงสุดนั้น และจากนั้นก็จะเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องหลีกทางให้คุณ เพราะเราจะต้องการเห็นสิ่งที่อยู่ภายในตัวคุณเช่นกัน เราต้องการเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ และในวิวัฒนาการของจิตสำนึกบนโลกนี้ เราไม่สนใจที่จะมีหุ่นเชิดบนเชือก เราสนใจที่จะเสริมสร้างศักยภาพให้พวกคุณทุกคน เพราะเราเข้าใจถึงความยิ่งใหญ่ของศักยภาพของมนุษย์และภูมิปัญญาที่อยู่ในตัวพวกคุณทุกคน เรารู้สึกตื่นเต้นสำหรับมนุษยชาติ เช่นเดียวกับพวกคุณที่ตระหนักถึงพลังของคุณ และผู้ที่มองโลกในแง่ดี เกี่ยวกับการใช้พลังนั้นของมนุษยชาติในอนาคต ทุกสิ่งกำลังเปลี่ยนแปลงและพัฒนา และนั่นรวมถึงวิธีที่คุณเข้าถึงและใช้พลังที่มีอยู่บนโลก คุณไม่ต้องกังวลว่าคนอื่นจะใช้พลังด้วยวิธีดั้งเดิมอย่างไร เพราะถ้าคุณทำ คุณจะหันเหความสนใจ จากพลังที่อยู่ในตัวคุณเท่านั้น และนั่นเป็นสิ่งที่ไม่มีใครแตะต้องได้ คุณเพียงแค่ต้องเต็มใจ ที่จะเพิกเฉยต่อผู้ที่พยายามยึดอำนาจภายนอกไว้แน่น เพื่อที่คุณจะได้เข้าไปข้างใน และเข้าถึงพลังและภูมิปัญญาในการใช้พลังที่อยู่ในศูนย์กลางหัวใจของคุณ ปรับแต่งรู้สึกถึงมัน แล้วหลีกทางให้ตัวเอง เพราะคุณอยู่ที่นั่นเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองและเปลี่ยนโลก กาแล็กซี่และจักรวาลทั้งหมดด้วยเอฟเฟกต์ระลอกคลื่น พวกเราคือสภาอาร์คทูเรียน และเรามีความสุขที่ได้ติดต่อกับคุณ